ถั่วเหลือง homemade หรือว่าน้ำเต้าหู้นะคะทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ เพียงแค่เรานำถั่วเหลืองมาแช่น้ำนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาไปใส่ในเครื่องปั่นนี่นะคะเฟิร์สก็ใช้เครื่องปั่นตัวนี้ซึ่งเขาก็จะมีโหมดน้ำเต้าหู้น้ำนมถั่วเหลืองด้วยเฟิร์สก็เลยใช้ตัวนี้แล้วเขาก็จะปั่นให้อัตโนมัติเลยค่ะ นี่ค่ะพอเขาปั่นเสร็จนะคะ เราก็จะมากรองกากกับน้ำนมแยกออกจากกันนะคะ เฟิร์สก็จะใช้ถุงกรองกากแบบนี้เลย เทน้ำนมที่เราปั่นแล้วลงไปในถุงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการคั้นน้ำนน้ำนมออกค่ะ นี่นะคะเราก็จะบีบบีบแบบนี้เลย ตัวกากก็จะอยู่ในถุงแล้วน้ำนมก็จะลงใส่หม้อนะคะ นี่ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็จะเอากากมาเพราะว่ากากเนี่ยสามารถเอาไปทำขนมได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาแชร์สูตรนะคะ ติดตามไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำน้ำนมเต้าหู้หรือน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยมาต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็ตักฟองออกด้วย เสร็จแล้วค่ะง่ายๆแบบนี้เลย ลองไปทำกันดูนะ สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่บ้าน มันดีมากนะที่เราได้ดื่มแบบสดๆใหม่ๆ